สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับนมตราหมีโกนะจ๊ะตัวนี้เป็นรสชาติใหม่ของเขานะครับเป็นสูตรผสมอะโลเวราเชอรี่นะครับนี่เห็นไหมครับก็ลูกเชอรี่เล็กๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงสาเหตุที่ซื้อมานะครับนอกจากคำว่าใหม่นะครับที่พี่ท่านชอบลองของใหม่ๆแล้วยังมีกับกับตัวนี้นะครับป้ายนี้นะครับก็คือว่าป้ายทางเลือกสุขภาพนะครับถ้าเกิดใครเห็นพวกป้ายพวกนี้คุณจินตนาการได้เลยนะครับว่าเฮ้ยรสชาติหวานกับเค็มมันจะน้อยลงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดบริษัทไหนที่เขาใส่พวกน้ำตาลหรือใส่พวกโซเดียมลดลงเนี่ยเราจะได้ป้ายตานี้มานะครับก็เดี๋ยวจะลองชิมดูแล้วถ้าเกิดใครเห็นป้ายตานี้นะครับคุณจะไปหวังรสหวานรสเค็มนะครับมันไม่มีมันลดลงมาซึ่งพี่อันเป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานไงเพียงก็เลยเฮ้ยน่าน่าลองน่าลองโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบกันนะครับในนี้นะครับเขาเขียนว่าเป็นน้ำนมโคพร่องมันเนยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นมผงขาดมันเนย สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่เยอะนะน้ำตาลกับ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีวิตามินและเกลือแร่ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดท้ายนะครับกับผง อะเซโรล่าเชอรี่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ที่เขาบอกว่ามันเป็นเนี่ยรสนะครับผสมอะเซโรล่าได้มา ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ จ้าไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้โหแบบแล้วรูปใหญ่ได้ใหญ่ๆๆนะครับแต่ให้มา ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มาไม่เป็นไรเดี๋ยวมาชิมดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นกันบ้างเขย่าก่อนนะจ๊ะโอเค แตง แล้วก็เทลงมา อ่าสีก็แบบสีมันนมตาหมีทั่วไปนะครับเฮ้ยแต่กลิ่นหอมนะกลิ่นหอมแบบเชอรี่อ่ะ เฮ้ยกลิ่นค่อนข้างทำได้ดีนะมีกลิ่นเชอรี่ออกมานะเว้ยทำดีทำดีทำดีแต่สีก็ประมาณนี้นะจ๊ะไม่ใช่สีแบบตรงนี้ทั่วไปนะอ่าเห็นไหมครับตอนแรกก็เนื้อสีม่วงไม่ใช่สีม่วงนะจ๊ะสีอย่างนี้นะครับมีความเข้มๆนิดนึงนะคราวนี้ชิมรสชาติ อ่ะหมดละ ตรงๆนะ ถ้านมนะครับ แล้วใช้รสผลไม้อ่ะเพี้ยนบอกเลยนะครับว่าทุกยี่ห้อ ไม่ใช่เพราะนมตาหมีนะทุกยี่ห้อทำกินได้ดีแต่พอมันเป็นรสชาติเนี่ย โดยเฉพาะเชอรี่ไงถ้าเกิดใครกินเชอรี่เราก็จะรู้นะมันมีเปรี้ยวๆหวานๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้รสอย่างนั้นไงมันก็จะได้แบบอะไรพวกเชอรี่ที่มีอะไรมีรสหวานออกมาแต่ก็ไม่มีเปรี้ยวของเชอรี่ออกมาเชอรี่ต้องมีรสชาติมากกว่านี้นะครับ ก็ถือว่าได้แต่กลิ่นอ่ะกลิ่นผ่านแต่รสชาติยังไม่ผ่านนะไอ้พวกนี้ถ้าเกิดเป็นรสผลไม้นะ นมทำไม่ได้ดีดีทุกยี่ห้อเลยไม่ใช่เพราะนมตาหมีนะแต่ถ้าเกิดทำเป็นโยเกิร์ตเฮ้ยเป็นแบบอะไรครับจะได้รสชาติที่ดีกว่านี้เพราะว่า โยเกิร์ตมันมีความเปรี้ยวเข้ามาด้วยไงมันจะได้อร่อยแล้วมันก็ได้รสชาติเชอร์รี่เข้ามาแต่ว่าพอเป็นนมอ่ะรสผลไม้ทุกยี่ห้อพี่ก็ไม่เคยเห็นเจ้าไหนทำที่เป็นรสผลไม้อร่อยนะครับแต่ว่าตัวนี้กินได้ผ่านแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือไม่หวานจ้าหวานน้อยมากอันนี้อันนี้อันนี้ผ่านนะครับในเรื่องเรื่องเรื่องกลิ่นให้ผ่านเรื่องความหวานน้อยให้ผ่านแต่เรื่องรสชาติที่คาดหวังรสเชอร์รี่ยังไม่ผ่านแล้วกินไปเนี่ยเฮ้ยมีความมันนิดๆหน่อยๆออกมานะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับตอนแรกเรานึกว่าเฮ้ยไอเนี่ยที่มันเขาเรียกอะไรมีป้ายอย่างเงี้ยบางทีเราเจอแบบไอ้ที่มีป้ายอย่างเงี้ยใส่ในนมอ่ะนมไม่มีความมันเลยนะไอเนี่ยมันก็ยังมีความมันแต่ไม่มากนะครับแล้วก็มีแบบหวานอ่อนๆออกมานะครับแล้วก็ เนี่ยครับเชอร์รี่ได้กลิ่นเชอร์รี่ออกมาแต่ว่ารสชาติยังไม่เข้มข้นขนาดนั้นนะก็จะมีกลิ่นหวานเชอร์รี่ออกมานิดๆหน่อยๆอ่ะก็ยังไม่แบบอะไร ก็คือพูดตรงๆอ่ะพี่อันคาดหวังมากกว่านี้เพราะว่าแบบมีคำว่าโกด้วยอ่ะตาหมีโกอ่ะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยนึกว่าก็เชอร์รี่มันจะดีกว่านี้นะแต่ความจริงมันก็ไม่ใช่นะแต่ว่าที่ดีคือให้มันเป็นรสหวานน้อยแล้วเป็นนมที่มีความมันและหวานน้อยนะครับโอเคครับเพื่อจากการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับจ้าฝากกด ไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ